สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ลูกที่รัชกาลที่ห้าทรงชม ว่างามเหมือนเทวดาจนต้องแก้เคล็ด ไปฟังกันเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาหลายพระองค์ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้บริหารกิจการบ้านเมือง หนึ่งในนั้นคือ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสุธาทิพรัตน์ กรมหลวงรัตนโกสินทร์ หรือทูลกระหม่อมหญิงของชาววัง ทรงเป็นราชเลขานุการินีในรัชกาลที่ห้า มีโอกาสตามเสด็จประพาสต้น เสด็จออกแขกเมืองร่วมกับพระราชบิดา ทั้งร่วมทรงงานแก้ไขวิกฤตการณ์ รศหนึ่งหนึ่งสอง เล่าขานกันว่า พระองค์ทรงมีพระสิริโฉมงดงามอย่างมาก แม้กระทั่งพระราชบิดาทรงเอ่ยพระโอษฐ์ชมว่า งามเหมือนเทวดา กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ พระนามเดิมคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสุธาทิพรัตน์ สุขุมขัตติยกัลยาวดี เป็นพระราชธิดาลำดับที่ สิบเก้า ในรัชกาลที่ห้า ประสูติแต่สมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมมาราศี พระอัครราชเทวี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ รัชกาลที่ห้า ตรัสเรียกพระราชธิดาองค์นี้ว่าลูกหญิง ส่วนชาววังออกพระนามว่าทูลกระหม่อมหญิงหรือทูลกระหม่อมหญิงใหญ่ เนื่องจากทรงเป็นพระราชธิดาเจ้าฟ้าชั้นเอก พระองค์แรกในรัชกาล และทรงเป็นพระเจ้าลูกเธอพระองค์เดียวในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้รับพระราชทานกรมสูงสุดถึงกรมหลวง และพระนามกรมยังหมายความถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นนามเมืองหลวงอีกด้วย ความงดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องและโสภาของทูลกระหม่อมหญิง ยังความปิติโสมนัสแก่พระบรมชนกนาถและพระชนนีเป็นอย่างยิ่ง แต่อีกด้านก็ทำให้ทรงวิตกกังวลอย่างยิ่ง เพราะความงามบริสุทธิ์และฉวีผุดผ่อง ไม่มีฝ่ายฝ้าราคี ในสมัยโบราณมีความเชื่อกันว่า ผู้ที่เกิดมางดงามมาก ยากจะเลี้ยงให้รอดชีวิตต่อมา ดังนั้นจึงทรงพระกระแสรับสั่ง พระชนนี พระพี่เลี้ยง พระนม แพทย์หลวง ให้ระวังใกล้ชิด หากพระประชวรแม้แต่เพียงนิด จะต้องรีบกราบบังคมทูลให้ทันที เวลาผ่านมาจนพระชนมายุขวบเศษ ขณะที่รัชกาลที่ห้าทรงอุ้มกรมหลวงรัตนโกสินทร์ส่งให้พระนางเจ้าสุขุมราศี กรมหลวงรัตนโกสินทร์ทรงดิ้นไปมา จงพระโขนงหรือคิ้ว ถูกชามแก้ว บนโต๊ะเสวยบาตร จนเป็นแผลพระโลหิตตก กรรแสงลั่นพระตำหนัก พระบรมวงศ์เธอฝ่ายในจึงทูลปลอบว่า ความวิตกกังวลจะมีพระชนมายุสั้นนั้น เป็นอันผ่านไปแล้ว เพราะทรงมีบาดแผลแล้ว พระบรมชนกนาถและพระชนนีจึงคลายความวิตกกังวล ศิริพรเล่าในบทความว่า เมื่อกรมหลวงรัตนโกสินทร์เจริญพระชนมายุ สิบเอ็ด พรรษา ก็ได้รับพระราชพิธีโสกันต์เต็มยศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีสวดสามวัน สมโภชสามวัน เสด็จพระราชพิธีแล้ว ตอนฟังสวดทรงเครื่องขาว พระเกี้ยวยอด เสด็จขึ้นพระยานมาศ จากเกยหน้าสวนศิวาลัย ผ่านพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ เข้าประตูพิมานชัยศรี เทียบเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกข์ แห่รอบนอก รัชกาลที่ห้าทรงรับและส่งพระกรทุกคา ระหว่างสมโภชการนี้ชาววังขานถึงทูลกระหม่อมหญิงว่า งามนักหนา ขณะที่พระบรมชนกนาถถึงกับออกพระโอษฐ์ว่าลูกพ่องามเหมือนเทวดา และตามปกติจะแห่โสกันต์เวลาเย็น แต่คราวนี้บังเอิญพระชนนีป่วยจึงเลื่อนไปแห่เกือบค่ำ ราษฎรที่มาชมพระบารมีขบวนแห่เมื่อเห็นพระพักตร์ทูลกระหม่อมหญิง แล้วก็ถึงกับเอ่ยชมกันว่าลูกท่านงามอย่างนี้ มิน่าท่านจึงแห่จนค่ำ ตามโบราณราชประเพณี เมื่อทรงโสกันต์แล้ว พระขัตติยราชนารีต้องงดเสด็จออกข้างนอก ต้องเก็บตัวอยู่ฝ่ายใน และต้องทรงสะพักหรือห่มผ้า แต่ทูลกระหม่อมหญิงทรงกันแสง เพราะทรงมีพระราชประสงค์จะรับใช้พระราชบิดาทางฝ่ายหน้าอีก ถึงกับไปก้มกราบทูลขอพระกรุณาให้รับสั่งจะเป็นเด็กอีกต่อไป ซึ่งรัชกาลที่ห้าโปรดให้เป็นไปตามนั้น แต่ยอมเพียงให้เจริญพระชนมายุ สิบแปด พรรษาเท่านั้น กรมหลวงรัตนโกสินทร์จึงได้กลับถวายรับใช้ใกล้ชิด ความงามของพระองค์เป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างขวาง สะท้อนจากเสียงชื่นชมของพระบรมสานุวงศ์หลายพระองค์ อาทิ สมเด็จพระบรมโอษาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลุหิต สยามมงกุฎราชกุมาร ที่ทรงชมโสมทูลกระหม่อมหญิงผ่านบทสักวาเนื้อความว่า ได้ยนพักลัคนาสุดาพี่ จะหาไหนไม่มีเสมอสอง เสงี่ยมงามซำสงวนนวลละออง ไฉนน้องไร้คู่อยู่เอกา ถ้าอยู่ได้ก็จะอยู่เป็นคู่ชื่น สำราญรื่นรวมจิตขนิษฐา จะบงบวงสรวงเหล่าเทวา ขอให้สมปรารถนาคานี้เอย หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ที่ทรงกล่าวในเกิดวังปารุตตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าจำได้ว่าท่านงามมาก แต่ค่อนข้างจะน่ากลัว ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าไปเรียกท่านผิดว่าทูลหม่อมป้าหญิง เลยถูกท่านเอ็ดว่าอะไรทูลหม่อมป้าชายมีที่ไหน ส่วนหม่อมเจ้ามารยาตา กัญญา ดิศกุล ก็บันทึกว่าในช่วงชีวิตห้าขวบของข้าพเจ้า ยังไม่เคยเห็นใครงามน่ารักเหมือนพระองค์ท่านเลย กรมหลวงรัตนโกสินทร์ทรงช่วยพระราชบิดา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจใหญ่น้อยอย่างเต็มพละกำลัง เมื่อรัชกาลที่ห้าสวรรคตในพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์ยังประทับอยู่ ณ พระบรมมหาราชวังจนกระทั่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงย้ายไปประทับ ณ วังบางขุนพรหมกับพระอนุชาคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุธาทิพย์รัตน์ กรมหลวงรัตนโกสินทร์ สิ้นพระชนม์อย่างสงบเมื่อวันที่ สอง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แบบปัจจุบันคือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระชนมายุ สี่สิบห้า พรรษา